ดีค่ะ ตอนนี้ พี่ขวัญก็กลับมาแล้ว ถึงอย่างปลอดภัยนะคะ ว้าคิดถึงพี่ขวัญไหม ใช่ว้าวกวักๆนี่แล้วนะคะ ค่ะเพอ อันนี้ ตอนนี้พี่ขวัญก็กำลังจะลงจากรถนะคะ พ่อหนุ่มตาหวาน เปลี่ยนมุมนะคะ มุมนั้นร้อน ตอนนี้ไข่มุกนอนหลับพี่ขวัญนะคะ ลงมาแล้ว พี่ขวัญจะหยิบอ้อยนะคะ นู่นนู่นดูนะคะ เจ้าไข่มุก ของที่พี่ขวัญแล้วนู่น เดี๋ยวพี่ขวัญอาบน้ำก่อนนะคะ อาบน้ำกินน้ำ ไข่มุก เจ้าของที่เข้ามาแล้วเอ้ย เอ็งหลบ เสียงมานี่สิ สัมภาษณ์หน่อย ยืนนี่ ไปไหนมาสัมภาษณ์ก่อน พี่โฟสอาเซียงไปนี่เกะกะไหม
ไม่นะ
ไม่เลย
ไม่เลย กลับไปบ้านอย่างเดียวเลยเสร็จงาน
<laughs> บอกว่าจะกลับบ้านอย่างเดียวเลย
ขึ้นรถรออย่างเดียวเลย
มันโยนระเบิดไหม
ฮะ
มันโยนระเบิดไหม
ไม่ ไม่มี
นึกว่าโยนระเบิด
ไปจอดทำอะไรเยอะ เลยไม่ตื่น เลยไม่ลุก อ๋อ
เดี๋ยวเราไปหาเสียงกันนะคะ
บ้างครับ
ตอน
ไปงานมา
ไปถึงก็3 ทุ่มนะครับ
บอก กินข้าวได้กินข้าวไหม
ไปกินข้าวอยู่
กินที่ไหนที่วัด
กินอยู่ข้างทาง
อ๋อ อยู่วัดไม่มีอะไรกินเหรอ
นี่
ไปถึงงานนอนกับใครเมื่อคืน
ว่าจะไปนอนกับพี่โฟฝนตกก็เลยไม่ได้นอน
เอ้าแล้วพี่โฟสนอนตรงไหน
นอนในรถ
อืม
มันก็เลยเข้าไปนอนในโบสถ์เลย
นอนกับยายนางกับย่าเหรอ
แบบลมหนาวมากเลย
รู้ไหม
เหรอดีนะมีผ้าห่มไปใช่ไหม
รู้ไหมพี่ถา รู้ไหมพี่ถามพี่พศว่า แบนเกะกะไหมพี่พศบอกว่าไม่เลย
อ่า
ไม่เลยแต่เสียงสูง
ไม่เลย ไม่มี หนาวเลยบ่
หนาว
ได้ผ้าห่ม ผ้าห่มอยู่นู่นมีไหม ไม่ด้านเลยไหมถ้าไม่มีผ้าห่มไปด้วยนะ
อยู่กับยายผม
นะ
ไม่อยากเก็บเรา
เอาทำไมผ้าห่มไปไว้กับย่าอีกอะ ทำไมไม่เอามา
มุปวดขี้เลยไปเข้าห้องน้ำแล้วยาเขาอยากขึ้นรถ
อืม
พี่พศบอกว่าอยากกลับบ้าน
เดิน ทำไม
นี่แหละ
ใครอยากกลับบ้าน
พี่พศบอกว่าอยากกลับบ้าน
เอ๊ะอยากกลับตอนไหน
อืม เดินเหนื่อยไหม
เหนื่อย
เดินคนเยอะไหมเหมือนคนไม่ค่อยเยอะ
ไม่เยอะเลย
โอ้
ไม่หน่อยเอง
อืม เอ๊ะถึงเร็วนึกว่ายังไม่มาถึงง่าย
คนที่นี่เองไม่ถึงกิโลสัม
อ๋อ
เดินไม่ถึงกิโล
ไม่เห็นบนเหนื่อยเหนื่อย อืมไม่ถึงกิโลทำไมทำงานไม่คือ
ผมดู
ทิ้งกล้อง
เดี๋ยว
เห็นไหมแม่ FC บอกทำงานไม่คือเลย
ดีแล้วไลฟ์ให้ดูหน่อย
เต็ม 10 ให้5เขาว่า
ดีแล้วไลฟ์ให้ดูหน่อย
นาน
นั่น
<laughs> ไปดูพี่ขวัญพี่ขวัญเข้าหลักแล้ว
ตอนนี้พี่ขวัญจะไล่ไข่มุกไหม <laughs> ไข่มุกประจำการตั้งแต่พี่ขวัญออกจากหลากเลย นี่ ไข่มุกแบบ จะเราอ้อมรถก่อนนะคะ ตอนนี้ก็ เข้าหลักเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ดูนะครับ ไม่เกรงกลัว <laughs> พี่โบ๊ทนอนตั้งแต่ประจำหลักตั้งแต่พี่ขวัญออกไปเลยอะ
นอนเฝ้าให้อะ
นี่คุณประจำการนะคะ เฝ้าบ้านให้พี่ขวัญ ยังไงคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังกันนะคะ